เพื่อนๆ ป้าจะกินอาหารช้ามากนะคะ เพราะว่าเราต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ กลืนลงท้อง มัน ค่อยไม่ทำงานหนัก ป้ากับแฟนนั่งคนละมุมนะคะต่างคนต่างมุม นั่งใกล้กันไม่ได้ตอนนั้น เย็นก็เหมือนกันนะ เขาจะนั่งอยู่ โซฟา ตลอดค่ะป้าก็อยู่ในห้องนอน พอตื่นเช้ามาป้าก็อยู่ในห้องครัวเขาก็นั่งดูทีวีของเขาไป มีอยู่สองคนตายายนี่แหละค่ะ หิมะตกเพื่อนๆ กินแบบคนแขกนะคะเพื่อนๆ เคบับ เดี๋ยวป้าจะห่อนะครับ อาหารเช้าวันนี้เพื่อนๆนี่ถั่ว ใส่กล่องไว้เวลาจะกินค่อยเอามาทีละนิดทีละหน่อยแบบนี้ค่ะ นี่ประมาณ2 ช้อนอยู่ด้านล่าง กินแบบคนแขกนะคะเพื่อนๆ เคบับ อากาศวันนี้ค่ะ6 องศา ดูหิมะเกาะบนหน้าต่างของป้า โอ้นี่สวยจังเลยเหมือนดอกไม้11:15 ป้าเพิ่งตื่นเพื่อนๆ สบายไหมป้า อากาศ มืดๆแบบนี้ละค่ะวันนี้